สวัสดีค่ะลุงไม้ค่ะ
ครับสวัสดีครับ
สวัสดีค่ะ
สวัสดีค่ะสวัสดี
<clears throat> ครับผม
ค่ะสวัสดีค่ะพ่อไม้ค่ะ
ค่ะมื้อนี้ก็เลยมาติดตามเรื่องราวความฝันของ ลุงไม้เนาะค่ะเพิ่นฝันเลย แนวทางความฝันของพ่อไม้เพิ่นสิฝันให้ท่านผู้ชมทางบ้านเฮาฟังแนวใดก็มาฟังเบิ่งนำกันเนาะค่ะ กับพ่อไม้ค่ะ ฝันว่าจังไดพ่อไม้ค่ะ
ฝันว่าได้ไปเฮ็ดงานนั่นล่ะ ไปเฮ็ดงานก็บัดนี้ก็ลูกสาวเฒ่าแก่เพิ่นบ่มัก มักทั้งสองคนน่ะเพิ่นให้เลือกเอานะหากบ่มักหากไปมักลูกน้องเพิ่นบัดนี้ ลูกน้องเพิ่นเป็นผู้หญิงเป็นแม่ลูกอ่อนลูกติด
ค่ะ
ค่ะ
ประมาณ สิ2ขวบนั่นล่ะลูกเพิ่นกำลังอันนี้ย่างกันบ่ทันอันนี้ปานใดหั้นนะ
ค่ะ ค่ะ
ขวบหนึ่งหรือ2ขวบนี่ล่ะ มักบัดก็มักไปมักลูกน้องเฒ่าแก่บ่มักลูกสาวเฒ่าแก่
อืม
เพิ่นก็ว่าคือบ่เอาลูกข้อยเพิ่นว่าบ่ข้อยบ่มักข้อยมักกันเพิ่นผู้เพิ่นมีลูกอยู่ตนเพิ่นย้านมีคนหาให้อยากให้กินว่าซั่นดอก เพิ่นมักข้อยไปมักลูกติด
ค่ะ
ค่ะ
บาดเพิ่นก็ให้ไปเฮ็ดงาน เพิ่นก็ให้ขึ้นขับรถครับสตาร์ทเครื่องรถหกล้อนั่นน่ะคันสีขาวๆแต่ว่าหากบ่ได้ออกจักเทื่อ
ค่ะ
สตาร์ทบ่ได้ก็เดี๋ยวก็ผู้สาวก็มาเอิ้นเดี๋ยวก็เฒ่าแก่เมียเฒ่าแก่เอิ้นจังซี้นะ
ค่ะ
ค่ะ
เที่ยวขึ้นเที่ยวลงเที่ยวขึ้นเที่ยวลงแต่ว่ารถสตาร์ทเครื่องอยู่จั่งซั้นล่ะหากบ่ได้แล่นออกจักเทื่อว่าสิไปส่งของให้เพิ่นนั่น
อื มคือ
ก็มีแต่คนเอิ้นลง
มีแต่คนเอิ้นลง
ค่ะ
ลงมาลงมาเพิ่นว่าลงมานี่ก่อนคราวเดียวจั่งไปเพิ่นว่า
ค่ะ
อันทางผู้สาวก็ว่าสิไปนำมันบ่ต้องไปดอกเจ้าอยู่ลูกอยู่กับลูกเจ้าล้างถ้วยล้างจานให้เฒ่าแก่ข้อยสิไปเองดอกว่า
อืม
เจ้าคือสิก็คือสิลงของผู้เดียวแล้วแล้วอยู่ดอกผู้เดียวว่าซั่นดอก
ค่ะ
ก็เว้ากับเพิ่นนั่น
คือตอนนั้นตกลงปลงใจคบกันแล้ว
แม่นก็คิดว่าสิเอาอีหลีนั่นล่ะว่าซะความฝันนั่นว่าซะ
อ๋อ ค่ะ ค่ะ
ค่ะ
อันผู้ลูกเฒ่าแก่มันก็วนหน้าวนหลังอยู่หั่นแหละเกี่ยวกันอยู่หั่นน่ะพันกันอยู่ว่าซั่นซะ
อืม
ค่ะ
เออต่างคนต่างหึงกันใส่กันว่าซั่นซะ
โอ
ค่ะ
้
หึงข้อยใส่กันว่าเพิ่นมักข้อยทุกคนนะ
ค่ะโอ้ยมมักพ่อผู้เดียว
ค่ะ
เออ
เลย
แม่น แม่เพิ่นก็ว่าเอาซะเอาซะเพิ่นว่าบ่บ่เอาข้อยบ่มักว่าก็ได้เว้ากับเขาจั่งซี้ล่ะ
ค่ะ
คือบ่ทันยอมอยู่สิเอาให้ได้
เออก็สิเอากับลูกจ้างเพิ่นให้ได้ว่าซั่นซะ
พ่อก็สิเอากับลูกจ้างคนนี้ได้ลูกสาวเฒ่าแก่น่ะก็สิเอาพ่อให้ได้
เออ ไปไสก็ไปนำก็ว่า สิไปซื้อของก็ไปนำกันเลยไปทั้งสามนั่นล่ะ
ค่ะ
ย่างไปนำกันจั่งซี้ล่ะข้อยก็ย่างอยู่กลางแล้วหมวดผู้หญิงก็ย่างอ้อมข้อยอยู่นั่นนะ
โอ้
ค่ะ
ไปนำกันนั่น
ผู้หญิงย่างนำเป็นพุ่มเป็นพวงเลย
เออ มันก็ว่าให้ไปขึ้นรถไปส่งของขับรถไปส่งของให้แหน่พุ่นน่ะพ่อเพิ่น ก็ขึ้นสตาร์ทบ่ได้ก็กำลังสิออกรถบ่ได้ก็เขาก็เอิ้นลงมาคุยกันอันนั้นอันนี้นะเรื่อง งานแหน่ก็เรื่องซื้อนั่นซื้อนี่แหน่จั่งซี้นะ
ค่ะ
ค่ะ
เดี๋ยวก็ลูกสาวเพิ่นว่าให้ซื้อนั่นมาให้แหน่เด้อเพิ่นว่าเดี๋ยวผู้สาวผู้นี้ก็ซื้อนั่นมาให้แหน่เด้อจั่งซี้นะลงไปเที่ยวขึ้นเที่ยวลงอยู่ว่าซั่นซะ
ค่ะ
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 จนได้ออกปากกูสิได้ไปบ่น้อนี่เนาะส่งของจนได้ว่านั่นล่ะ ผู้ใดก็สั่งสิผู้นี้ก็สั่งจั่งซี้ว่าซั่นดอก
ค่ะ ค่ะ
ก็แตกเนาะ
เออ
สตาร์ทรถแล้วบ่ได้ออกจักเทื่อ
บ่ได้ออกเป็นรถหกล้อคันสีขาวๆรถหกล้อใหญ่
ค่ะ
ทะเบียนรถรู้บ่คุณพ่อ
บ่ได้เบิ่งทะเบียนบ่ได้เบิ่งทะเบียนรถก็ขึ้นแต่ว่าทางหน้ามันใหม่เอี่ยมเลยทางหน้ารถรถใหม่ๆว่าซั่นซะ
อืม
ค่ะ
รถนั่นน่ะ ทางเฒ่าแก่น่ะเพิ่นว่าบ่ทันให้ผู้ใดขับเลยกูให้มึงขับผู้เดียวเพิ่นว่า ว่ากูฮักมึงกูจะเอามึงเป็นลูกให้ได้เพิ่นว่าจั่งซี้นะ
ค่ะ
อืม
บ่ทันให้ผู้ใดบายเพิ่นว่า
ค่ะ
เฒ่าแก่นี่ก็มักเพราะเฒ่าแก่อยากได้เป็นลูกเขยแรง
แต่แกก็มักเพราะเทิงพ่อเทิงแม่เพิ่นล่ะมักเบิดซุคน
อ๋อ
ลูกสาวก็มัก
ลูกสาวก็มักเพิ่นว่าให้เลือกเอาสิเอาผู้ใดก็ว่านั่นนะก็บอกปานนั้นได้
ค่ะ
สองสาวของเพิ่นน่ะก็มักพ่อคือกัน
แต่ว่าผู้เอื้อยน่ะหุ่นสูงหุ่นสูงขาวผู้น้องอวบๆติก็บ่เตี้ยปานใด
ค่ะ
ค่ะ
ผู้น้องเพิ่นนั่นอันส่วนผู้สาวที่ว่ามักนั่นก็ผู้นั้นก็ขาวอวบคือกัน
บ้าน ค่ะบ้านนี้
มีลูกติดนะ
ในความฝันนั่น ไผงามกว่ากันสามคน
แต่ลูกสาวกกเพิ่นล่ะงามกว่าหมู่
อืม
บ้านนี้ผู้ลูกติดงามบ่
ผู้ลูกติดก็งามอีกไปอีกแบบหนึ่งนะขาวคนขาวแบบ ออกจะออกสีชมพูพู้นล่ะ บัดในใจเจ้าของคิดว่าก็คิดมักอยู่เดะแต่ว่าหากบ่อยากเอาคิดว่าเจ้าของ มันบ่มีคือเขาอยากอายเขาจั่งซี้นะคิดไปจั่งซั้นนะในใจก็มักลูกสาวใหญ่ในใจก็มักอยู่แต่ว่าหาก
ค่ะ
ถ้าว่าคิดว่าต้นผู้มีลูกบัดนี้ในใจคิดจั่งซี้นะ
ค่ะ
เอ้อจั่งใดกูก็ตัดสินใจเอาคนมีลูกแล้วไปหาบ่ได้หาให้เขากินเนี่ยก็ว่าจั่งซี้นะ
ค่ะ
ค่ะ
ความฝันน่ะ
ค่ะ ฝันก็ลิโตนคนเนาะ
ค่ะ
ว่าเขาเมียนก่อน
เพราะเขาไม่รู้ว่าเนาะหากินผู้เดียวนะ
หักก็สิบ่ปานใดแบบว่าลิโตนแม่นบ่
แม่นเหลือโตนนะ
ค่ะ
โอ้ชีวิตกูเป็นจั่งซี้มันคิดอยู่ในใจบัดนี้ก็ลูกก็มาตื่นลูกหลานนั่นมาขามาพาดก็เลยตื่นขึ้นมา
อืม
ค่ะ
ก็เลยบ่ได้ขับรถนั่นไปเลยได้แต่สตาร์ตเครื่องซื่อ
ในความฝันก็บ่ได้ไป
ในความฝันก็บ่ได้ไป
แต่ว่าป้ายทะเบียน
คันสิไปลูกก็ตื่นเนาะบัดนี้เนาะ
คันไปก็หลานติล่ะบัดนี้สิอันนี้
ป้ายทะเบียนก็จำบ่ได้
บ่บ่ได้เบิ่งท้ายมัน
อ๋อ สรุปแล้วในความฝันของคุณพ่อนั้นมีผู้สาวอยู่สามคนแต่ว่าเฒ่าแก่นี่เฒ่าปานใดคุณพ่อ
เออ ประมาณ80อยู่ดอกพ่อกับแม่เพิ่นนั่นน่ะ
อืมค่ะ
หลัก80ขึ้นอยู่ดอก แต่ว่าผู้สาวนั่นผู้สาวตัวมักนั่นประมาณ 30 ปีลูกสาวเพิ่นก็ผู้หนึ่งก็สิอยู่ขั้นเดียวกันแต่ผู้หนึ่งสิประมาณ20กว่าลูกสาวหล้าเพิ่นนั่น
ค่ะ ค่ะบัดนี้ในความฝันนั้นคนที่ฝันเห็นนั้นแม่นคนรู้จักบ่คุณพ่อ
บ่บ่รู้จักบ่เคยเห็นหน้ากันจักเทื่อ
บ่เคยเห็นจักคนบ่รู้จักจักคน
แต่ว่าเฒ่าแก่บ้านเฒ่าแก่น่ะมันเป็นโรงงานบักใหญ่เลยเดะ เฮ็ดโรงงานใหญ่โรงงานส่งของนี่ล่ะ
ค่ะเจ้า
ก็จักมันส่งอิหยังว่าซั่นซะบ่ทันได้เข้าไปในโกดังบ่ทันได้ขับรถไปเอาของในโกดังซ้ำแต่ว่ามันเป็นโรงงานใหญ่อีหลีนี่
ยาก
อืม
ยากนำผู้สาวเนาะคุณพ่อเนาะ
เออรถเลาก็หลายอีหลีจักมีรถตอกรถตักรถดำรถหยังมีเบิด ของเลานั่นเป็นโรงงานใหญ่บริษัทใหญ่เลยแหละ
ค่ะ
แต่ว่าคุณพ่อนี่ได้ขับรถหกล้อ
ขับรถหกล้อแต่ว่าหั้นบ่ได้ขับออกไปสตาร์ตเครื่องซื่อๆจักสิเข้าเกียร์บ่ได้เขาก็เอิ้นมานั่นนะ
ค่ะ ได้ขึ้น
ค่ะ
ได้ขึ้นไปแล้วก็สตาร์ตเครื่องแต่ว่าผู้สาวก็เอิ้นลงมาคือเก่า
แม่น ผู้สาวก็เอิ้นลงมา
ค่ะบัดนี้ถ้าให้คุณพ่อตีตัวเลขจากความฝันนี่คุณพ่อสิตีตัวใด
ก็เด็กน้อยก็หนึ่งเนาะผู้หญิงก็สี่เนาะ
ค่ะ
ก็คิดว่าสิซื้อ14นี่แหละ
ค่ะ
อืม
14
อืม
สามตัวเด้คุณพ่อ
สามตัวก็คือว่าเจ้าของนี่เป็นห้าไปซั้นนะก็สิ514ไปซี้
ค่ะ
รถหกล้อนี่สิบ่เกี่ยวบ่คุณพ่อ
เออมันสิลดลงมา414ก็เป็นได้เดะแม่นบ่ล่ะ
ค่ะ
ข้อสำคัญนี่รถนี่ก็สำคัญ
เออก็เพราะว่ารถอยู่แล้วแม่นบ่ล่ะ
ค่ะเพราะว่าขึ้นไปก็ลงมา
เออ ขึ้นไปก็ลงมาขึ้นไปก็ลงมาจั่งซี้นะถึงมันสิดึงตัวเลขลงมาอีกบ่จั่งว่า
ค่ะ ค่ะ
แต่ว่าผู้สาวมามักก็สามคนเดะคุณ
ค่ะ
เออผู้สาวก็สามแต่ผู้หญิงนั้นเป็นสี่อยู่แล้วแม่นบ่ล่ะ
พ่อ
ค่ะ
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 สิหนึ่งเออ414ก็เป็นไปได้
ค่ะ
แต่ว่าตัวคุณพ่อมักนั่นคือ514
เออ 514
เพราะว่ามีคุณพ่อ มีเด็กน้อย แล้วก็ผู้หญิง
แม่น อืมปานมื้อวานนี่บักน้อยๆมันแล่นมาเนาะแล่นมาทางห้องน้ำข้อยก็นั่งอยู่เบิ่งโทรทัศน์อยู่พ่อพ่อ15
อ๋อ
15มันว่าอิหยังล่ะบักหลา 15ห้วยก็ยังว่า15มันว่า
ค่ะ ค่ะตัวนี้บ่ได้ฝันเนาะค่ะเนาะ
ค่ะ
บ่มันแล่นมามันบ่เคยเว้ากับข้อยจักเทื่อเดะมันตีแขนข้อยนี่
หลาน
ค่ะ
หลานบักน้อยๆนี่ล่ะบักที่นี่นะ
ร้านหน่อยเนาะ
อืมหลานน้อย
อนุบาลสองนี่
ค่ะ
ค่ะ
พ่อ15เพิ่นว่าเว้ามันก็หัวนำนะ
ค่ะ
ค่ะ
บัดพ่อก็บ่ค่อยสนใจมันก็มาตีแขนห้วยมันว่า
อืม
ก็ยังว่า15มันว่ามันว่าจั่งซี้
ก็บ่แน่อาจจะมีแนวพาเว้าพาว่าเนาะ
เออมันบ่เคยเว้าจักเทื่อจังว่าอยู่
แต่เก่าผู้
แม่นอยู่
มันก็ย่างมามาบอกกับแม่มันอยู่ร้านเฮ้ยหลานเรามันบอกเลขบ่ว่าซั่นมันว่า15
เฒ่าโบราณ ค่ะ
ค่ะ
15 อยู่ว่าซั่น
อาจมีแนวพาเว้า
ค่ะ
เออ
บางเทื่อก็
เพราะว่าตีลำไรแม่นบ่อยากให้สนใจเนาะ
อืม แม่น
ผู้เฒ่าโบราณเพิ่นว่าคันเด็กน้อยเว้าจั่งซี้เพิ่นว่ามีแนวบ่งปากพาเว้าผีบ่งปากเพิ่นว่า
มันสิแม่นบ่จักแหล้วเนาะ
ค่ะบ่งปากให้เว้า
ค่ะ
ก็แล้ว
มันก็บ่เคยเว้าจักเทื่อเดะ
แล้วแต่ความ
ค่ะ
อืม
เชื่อเนาะส่วนบุคคลเนาะคุณพ่อเนาะ
มันมาคิดเบิ่งแล้วว่ามันก็ถือกับเลขกูฝันว่า
ค่ะ
ค่ะ
ค่ะ1415
อืมก็สิซื้อตัวนี้ล่ะ
ค่ะแนวทางความฝันของพ่อไม่มีหยังเพิ่มเติมบ่ค่ะ
บ่มีเท่านี้ล่ะครับ
ค่ะ
ค่ะก็ขอบคุณแนวทางความฝันแนวทางตัวเลขให้ท่านผู้ชมทางบ้านเฮารับชมรับฟังเนาะค่ะขอบคุณค่ะ
ครับ
ขอบคุณค่
ค่ะขอบคุณ
สวัสดี
ค่
ค่
ะ
ครับ
ะ
ะ
ค่ะท่านผู้ชมสำหรับคลิปนี้ก็มาเบิ่งตัวเลขของพ่อไม้เนาะค่ะเนาะ514 414เลขหลานแลนมาบอกนี่15เนาะค่ะท่านผู้ชมเนาะประจำงวดวันที่17มกราคม2567ค่ะเอาไปเป็นแนวทางค่ะในการซื้อสลากกินแบ่งรัฐบาลค่ะฝันว่ามีผู้สาวมามักค่ะท่านผู้ชมสองคนสามคนสาวลูกติดกับปานนั้นค่ะท่านผู้ชมก็ตีเป็นตัวเลขได้514แล้วก็414เนาะค่ะท่านผู้ชมเนาะ ส่วนเลข15นี่เป็นเลขหลานชายเพิ่นแล่นมาบอกค่ะอยู่ประมาณไอ้อนุบาลค่ะท่านผู้ชมอนุบาลเนาะค่ะเนาะแล่นมาบอกเลข15ว่าซั่นก็ให้พิจารณาเอาเนาะค่ะเนาะสำหรับตัวเลขแนวทางความฝันค่ะสำหรับคลิปนี้ก็ขอบคุณท่านผู้ชมที่กดเข้ามารับชมรับฟังคลิปจ่าป้อเนาะค่ะเนาะเข้ามากดไลค์กดแชร์กดติดตามค่ะถ้ายังบ่กดติดตามก็ฝากช่องในเด้อค่ะท่านผู้ชมอย่าลืมกดติดตามเนาะค่ะเนาะ เพื่อที่สิบ่พลาดตัวเลขและก็แนวทางความฝันดีๆค่ะคันมีตัวเลขแนวทางความฝันเด็ดๆอยู่ไสแอดก็สิไปติดตามมาฝาก FC ทางบ้านคือเก่าค่ะ สุดท้ายนี้ก็สิลาท่านผู้ชมไปเพียงเท่านี้เนาะค่ะเนาะ เจอกันใหม่คลิปหน้าค่ะ สวัสดีค่ะ